สวัสดีครับ ผมนายมุฮัมมัดริซวนสาและนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ ปัจจุบันอยู่ระหว่างสหกิจศึกษาณโรงพยาบาลหาดใหญ่ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมเรื่องการตรวจวัดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดบน Smartphone ที่มาของงานวิจัย ภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด เกิดจากการมีระดับบิลิรูบินในเลือดที่มากเกินไป ซึ่งตับของทารกแรกเกิดยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ทำให้ตับไม่สามารถขับสารบิลิรูบินออกนอกร่างกายได้ อัตราการเป็นภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด ในทารกแรกเกิดคลอดครบกำหนดจะอยู่ ที่60%และ80%ในทารกแรกเกิดคลอดก่อนกำหนด ซึ่งการตรวจวัดระดับบิลิรูบินในปัจจุบันจำเป็นต้องทำการเจาะเลือดในทารก และการเจาะเลือดนั้นก็มีความเสี่ยง หากทารกมีเกล็ดเลือดต่ำเลือดจะหยุดไหลช้ากว่าปกติ และการทำหัตถการกับทารกต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อีกทั้งยังมีความเสี่ยงสูงที่อาจติดเชื้อบริเวณเจาะเลือดได้อีกด้วย จากภาพจะเห็นได้ว่าแขนของทารกมีอาการบวม หรือเลือดคั่งในแขนทารกเป็นผลข้างเคียงจากการเจาะเลือด ซึ่งอาจจะเกิดจากบุคลากรทางการแพทย์ขาดความชำนาญเฉพาะด้าน อย่างเช่น ใช้สายยางรัดแน่นเกินไป หรือใช้เข็มผิดขนาด ซึ่งการมีผลข้างเคียงนั้นจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของพ่อแม่อย่างมากครับ ความเหลืองที่แสดงตามร่างกายของทารก ขึ้นอยู่กับระดับบิลิรูบินในเลือด ซึ่งหากระดับบิลิรูบินมากกว่า 20 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสมองอย่างถาวร หรืออันตรายถึงชีวิตได้ จากข้อมูลสาธารณสุขปี 2560 จำนวนโรงพยาบาลในประเทศไทย ประกอบไปด้วยโรงพยาบาล 3 ระดับ ได้แก่ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลศูนย์ พบว่าโรงพยาบาลชุมชน หรือก็คือโรงพยาบาลในอำเภอมีจำนวนมาก คิดเป็น87%ของประเทศไทย โชคดีในจังหวัดสงขลา มีโรงพยาบาลศูนย์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงมากกว่า 500 เตียง อยู่ 3 โรงพยาบาล ทำให้โรงพยาบาลดังกล่าว มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งสามารถวินิจฉัยภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดได้ด้วยตาเปล่า ทำให้ทารกที่เกิดในโรงพยาบาลเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องเจาะเลือดทุกคน เพื่อหาค่าบิลิรูบินที่อยู่ในเลือด แต่โชคร้ายเหลือเกินครับ ที่ในจังหวัดสงขลาของเรา มีโรงพยาบาลอีก 13 อำเภอ ซึ่งไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเหมือนโรงพยาบาลศูนย์ ทำให้ทารกที่เกิดในโรงพยาบาลเหล่านี้ ไม่มีทางเลือกอื่น จึงต้องรับการเจาะเลือด ทั้งนี้การเจาะเลือดทารกยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งตัวของแพทย์เองก็ตาม ทั้งที่ทราบกันดีว่า อาจจะมีความเสี่ยงจากการเจาะเลือด แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น แม้ว่าจะมีกุมารแพทย์ในโรงพยาบาลที่ไม่ใช่โรงพยาบาลศูนย์ก็ตาม แต่ด้วยภาระงานของแพทย์ และการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ เนื่องจากอัตราการเกิดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดสงขลา สวนทางกับอัตราการเกิดในประเทศไทย ที่มีอัตราการเกิดลดลง ทำให้การวินิจฉัยด้วยสายตานั้นอาจจะผิดพลาดได้ แต่การวินิจฉัยภาวะตัวเหลืองด้วย Smartphone จะทำให้มีทางเลือกที่จะช่วยแพทย์วินิจฉัยได้อย่างแม่นยำและมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องเจาะเลือด จากที่กล่าวมานั้นทำให้เกิดโครงงานภายใต้หัวข้อการตรวจวัดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดบน Smartphone โดยมีหลักการทำงานดังนี้ เริ่มต้นโปรแกรมถ่ายภาพทารกวิเคราะห์สีของภาพ ซึ่งในถาดสีทั่วไปของคอมพิวเตอร์จะเห็นสี3สี แต่สีที่เราสนใจคือสีเหลืองที่เราจะพิจารณา ซึ่งปัจจุบันสามารถตรวจจับสีเหลืองได้แล้ว โดยสีเหลืองที่เรามองเห็นนี้ ในคอมพิวเตอร์จะใช้ตัวเลขเป็นตัวอธิบาย ในที่นี้คือ R กับ G มากกว่า 125 และ B น้อยกว่า 125 และจะมีการเก็บ จำนวนเด็กตัวเหลืองทุกครั้งที่มีการใช้งานอีกด้วย เพื่อง่ายต่อการทำชุดข้อมูลในการสร้างฐานข้อมูลในอนาคตครับ ด้วยแถบสีนี้สามารถหาความเข้มของสีเหลืองเพื่อบอกระดับของความเหลือง ซึ่งจากในตารางเป็นค่าความเหลืองที่วัดได้จากโครงงานนี้ ซึ่งค่าความเหลืองที่วัดได้ณปัจจุบันอยู่ที่ความเข้ม 300-900 แต่ในช่วง ความเหลืองในทารกที่คาดจะตรวจจับได้มีความเข้มอยู่ที่ 600-800 ครับ ซึ่งประสิทธิภาพของโปรแกรมนี้คือใช้ memory 85 เมกะไบต์และ CPU ขณะประมวลผลประมาณ 15% และ ใช้เวลาในการประมวลผลน้อยกว่า 1 วินาที โดยที่โปรแกรมนี้สามารถใช้ได้กับระบบ ปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 7.0 ขึ้นไปครับ ซึ่งนวัตกรรมนี้มีข้อได้เปรียบดังนี้ครับ ในส่วนของผู้ดำเนินการแบบเดิมต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน แต่นวัตกรรมนี้ไม่ว่าใครก็สามารถถ่ายภาพได้ครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการตรวจแบบเดิมใช้อย่างน้อย 90 นาที ในส่วนของนวัตกรรมนี้ใช้เพียง 5 นาที ค่าใช้จ่ายในการตรวจต่อครั้งแบบเดิมอยู่ที่ 140 บาท นวัตกรรมนี้จะเก็บค่าใช้จ่าย 10 บาท โดยที่จะให้ทุกโรงพยาบาลใช้ฟรี 100 ครั้ง และสุดท้ายต้นทุนในการตรวจแบบเดิมใช้เวลาใช้อย่างน้อย 250,000 บาทในการซื้อเครื่องมือแพทย์ นวัตกรรมนี้ใช้ 60,000 บาท ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิทาคาชิกลุ่มบริษัทร่วมทุนจากประเทศญี่ปุ่นครับ สรุปได้ว่าโครงงานนี้ สร้างเครื่องมือตรวจวัดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดบน Smartphone สามารถวินิจฉัยภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดได้ โดยจะเน้นไปที่โรงพยาบาลชุมชน ซึ่งจะช่วยลดอัตราการเจาะเลือดในทารกแรกเกิด ในส่วนการขอจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ วันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาได้ยื่นคำร้อง ต่อคณะกรรมการวิจัยในมนุษย์ และวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ได้ผ่านการพิจารณาแบบ Full Board ในการขอจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ณโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งโครงงานนี้ได้แบ่งเป็น 2 ระยะ 1 ระดับปริญญาตรีสามารถตรวจวัดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดได้ 2 ระดับปริญญาโทจะนำผิวสีของพ่อแม่และเด็กมาวิเคราะห์ร่วมด้วยในการตรวจวัดภาวะตัวเหลือง และพัฒนาอัลกอริทึมในการตรวจวัดภาวะตัวเหลืองเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้มากยิ่งขึ้นครับ โดยมีสมาชิกทีมวิจัยดังนี้นะครับ คือผมนายมุฮัมมัดริซวนสาและนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นผู้วิจัยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลากรครุพงศิริอาจารย์ที่ปรึกษาหลักประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้าน Smartphone ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ณรงค์วิทย์นาขวัญแพทย์ที่ปรึกษาร่วมเป็นแพทย์ดูแลเครื่องมือแพทย์โดยรวมครับ และสุดท้ายแพทย์หญิงศิริภาอุตสาหะแพทย์ผู้ร่วมวิจัยที่มีความชำนาญทางด้านกุมารแพทย์เพื่อดูแลความถูกต้องและแม่นยำทางวิชาการของงานวิจัยนี้และจะทำให้โครงงานนี้ครอบคลุมทุกด้านครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ